สวัสดีวันแม่นะคะ วันแม่ตั้งแต่เมื่อวานเนาะนะคะ ก็วันหยุดอ่าก็ไปทำธุระไปเที่ยวบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาขายบอนเหมือนเดิมนะคะ มาโพสต์บอนเหมือนเดิมนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ ไซส์แม่ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าต้นเนี้ย จะเป็นอ่า ง้าวกวนอูนะคะ แล้วก็กวนอิมนะคะ คือเป็นต้นที่เราเริ่มปลูกตั้งแต่ชอบนะคะ ถ้าถ้าใครดูคลิปแรกๆจะเห็นว่า เป็นบอนที่เราเริ่มปลูกตั้งแต่แรกๆนะคะ ซื้อมาจากน้องเขานะคะ ซื้อก่อนที่จะเป็นกระแสนะคะ ซื้อด้วยความชอบนะคะ แล้วก็ พอมาเลี้ยงสักพักมันก็เลยเป็นกระแสนะคะ เราก็เลย ตามบอนที่เราไม่มีนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็น อันแรกเลยนะคะ ที่เราซื้อมาต้นแรกเลยง้าวกวนอูกับ กวนอิมนะคะ นะคะ ค่ะ ก็ ขายเป็นกระถางนะคะ รวมส่งนะคะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าเขา ขนาดกระถางหกนิ้วนะคะ แล้วก็น้ำหนักเขาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะคะ เอ่อสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นะคะ ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเอ่อของ ฮองเฮาก่อนนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าใครรับสองต้นก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครรับสามต้นก็หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจทักนะคะ เพราะว่าบางคนยังไม่มีนะคะ เพราะว่านี่เป็นบอนที่แบบ แรกๆ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ไม่ใช่บอนอ่า rare item นะคะ เป็นบอนแบบ แต่ว่าเขา ก็เป็นบอน น่าจะมีเกือบทุกบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังแบบคงความสวยอะค่ะ สวยงามมาก สวยกว่าบอนแบบนะแล้วแล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวนี้จะชอบบอนพวกนี้มากกว่านะคะ ว่ามันเลี้ยงง่ายแล้วก็มันสวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว ห้องเฮาจะมีอยู่สามกระถางนะคะ นี่กระถางที่หนึ่งเนาะ หรือว่าใครสนใจจะสลับเป็น อาจจะเป็นกวนอิมต้นหนึ่งฮองเฮาต้นหนึ่งหรือว่าเงาต้นหนึ่งก็ได้นะคะ นี่กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สามนะคะ มีอย่างละสามกระถางนะคะ มีสามชุดเนาะ แล้วแต่ใครจะชอบแบบเป็นชุดนะคะ มีสามแบบเนาะ อันนี้เงานะคะ เงากวนอูนี่สวยมากนะคะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ แต่ถ้าใครมีแล้วก็ ก็จะเห็นนาความสวยของเขาแล้วเขาก็จะเลี้ยงง่ายนะคะ ของเรานี่เงากวนอูก็จะเป็น สองสามต้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะ เลี้ยงนานแล้วนะคะมันก็เยอะนะคะมีสามกระถางแล้วก็ กวนอิมนะคะกวนอิมนี่เราโพสต์บ่อยแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังยังมีเนาะอยู่สามกระถางนะคะฟอร์มแม่ฟอร์มตั้งแม่แล้วก็เห็นเขาสวยนะคะเผื่อว่าใครยังอยู่ค่ะดูต้นนี้สวยมาก คุ้มเลยอะค่ะ <laughs> ถ้าเรามีเลี้ยงแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ายังไม่มีสนใจอยากจะเลี้ยงก็ติดต่อมาได้นะคะ ค่ะมีทั้งหมดเก้ากระถางนะคะ กระถ้าถ้ารับเป็นหนึ่งกระถางก็สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะถ้ารับสองกระถางสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเราส่งแบบ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะแล้วก็ส่งของวันจันทร์นะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะแพ็ควันอาทิตย์นะคะเพราะปกติเป็นทำงานประจำนะคะแต่ว่ารับออเดอร์ตลอดนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะติดต่อหรือว่าแชทถามหรือว่าโทรหาได้นะคะ บางคลิปเราจะวางโทรศัพท์บ้างไม่วางโทรศัพท์บ้างแต่ว่าถ้าดู ก็จะมีนะก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะคะก็ ติดต่อในแชทก็เพจสวนบอนสี Kruree Fam นะคะก็ฝากติดตามฝากไลค์เพจด้วยนะคะแล้วก็ Facebook สุภรัตน์เพชรดำนะคะแล้วก็ ถ้าบัญชีโอนก็บัญชีนี้เลยนะคะชื่อจริงนะคะสุภรัตน์เพชรดำมีตัวตนนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หก นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะสนใจทักนะคะ